สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่าน วันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยสำหรับช่องสูตรหวย 59 วันนี้ท่านผู้ชมได้เวลาที่จะพาท่านผู้ชมมาสรุปในชุด 2 ตัวล่าง ประจำงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 ก็ก่อนอื่นมาดูคำเตือนของทางช่องกันก่อนสักนิดหนึ่ง คำเตือนตัวเลขที่ได้เป็นเพียงแนวทางและสูตรคำนวณเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย ใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม มาดูตรงนี้กันก่อนท่านผู้ชม เด่นล่าง2ชุดเนาะชุดแรกจะเป็นสูตรเก่า จะเป็นชุดนี้ 1 2 3 ซึ่ง ในชุดแรก สูตร 1 สูตร 2 เทียบชน สูตร 3เทียบชนได้ชุด เลขเด่นล่าง 6 8 9 0 2 ชุดดับก็จะเป็นชุดนี้ 1 3 4 5 7 ส่วน ชุดแรกเนาะสังเกตดูในชุดที่ 3 ท่านผู้ชมเป็น เลขคู่เนาะดังนั้นในชุด 2 ตัวล่างในงวดนี้ก็น่าจะมีเลขคู่ มาอย่างน้อย 1 หรือ 2 ตัว ส่วนในชุด เด่นล่างสูตรที่ 2 จะเป็นทั้งหมดเนาะ เด่นล่างทั้งหมด 6 สูตร แล้วก็จะมี เทียบชนแล้วได้ที่ 802 แล้วก็ตัวรองมี 1 4 3 ทั้งหมด 6 สูตร จะมี 2 สูตรเนาะที่ จะให้ท่านผู้ชม สังเกตเนาะ เพราะว่าจะใช้เพียงแค่ 2 ตัวเลขเนาะจะเป็นสูตรที่ 5 แล้วก็สูตรที่ 6 5 กับ 6 แล้วก็เทียบชนกัน ในแต่ละงวดก็จะมาในตัวชน บางงวดที่ ไม่มีตัวไหนที่ชนเนาะก็จะนำมาประกบคู่กันก็มาในชุด 2 ตัวล่างซึ่งในงวดนี้ท่านผู้ชม สูตรที่ 5 ได้ 4 กับ 8 สูตรที่ 6 ได้ 3 กับ 4 เทียบชนได้ 4 ตัวเดียว ในงวดนี้ ก็จะเล็งไปที่เลข 4 กันก่อนเนาะเพราะว่าเลข 4 ติดที่ในสูตร 3 ของ เด่นล่างชุดที่ 1 ด้วย ตรงนี้ ส่วนชุดที่ 2 จะติดตรงตัวรองเนาะเพราะว่า 6 ชุดเลข 4 ชนกันแค่ 2 ครั้งก็จะมีเฉพาะสูตร 5 กับสูตร 6 เนาะ แล้วก็เลขดับก็ 5 6 7 9 ดับชน 2 สูตรที่ชน ดับสนิทเลยมี 5 กับ 7 นี่สูตรนี้ 5 กับ 7คิดว่า 5 กับ 7 น่าจะไม่มาในชุด 2 ตัวล่างในวันนี้ตัด 5 กับ 7 ออก เรามาหลัก 10 หลัก10เทียบชน2สูตรเนาะ ในงวดที่แล้วสูตรนี้หลุดเนาะสูตรนี้ยังเข้าอยู่ งวดนี้ ได้6 7 9มีอีกตัวหนึ่งที่ชนท่านผู้ชมเป็นเลข3ลืม งวดนี้ก็จะมี6 7 9 3ที่ชนซึ่งเลข7ติดดับก็ตัดออกไป ดังนั้นในงวดนี้หลัก10ล่างคิดว่าน่าจะเป็นเลขคี่ เลขคี่ก็จะมีตั้งแต่เลข9กับเลข3ถ้า9กับ3ไม่มาก็จะเป็น9135ที่จะมาในหลัก10ล่างงวดนี้ ส่วนหลักหน่วย ชุดแรกท่านผู้ชมเทียบชน2สูตรได้2 3 4 5 6งวดที่แล้วเหมือน หลักหน่วยในชุดนี้ก็เข้าอยู่นะ อ๋องวดที่แล้วเทียบชนได้เลข4แต่4ดันไปเข้าบนเนาะ เสียดายมากในงวดที่แล้วเด่นล่างชนไปเลข4อ่ะก็ในสูตร หน่วยล่างสูตรที่2 3ตัวได้ที่901ชุดนี้ งวดที่แล้ว ได้012เนาะเข้าเลข1ในสูตรนี้สูตรหน่วยล่างชุด2ยังไม่หลุดดังนั้นเราจะมาสรุปกันในงวดนี้2ตัวล่าง จับคู่9 9 3 9 3 1 5เนาะที่เด่นสุดจะมี9กับ3ถ้าในสูตรนี้ เลขคี่ไม่มาจะเป็นเลข6ติด6ไว้1ชุดเนาะ จับคู่ก็จะเป็น9 9 2 9 3 9 4 9 5 9 6แล้วก็99 90 91 จับมาในชุด2ตัวล่างเป็นที่เรียบร้อย อันดับแรกท่านผู้ชม ตัดเลขดับก่อน เลขดับในชุดแรก 1331 13 31 1441 1551 17 71 3443 34 43 35 53 37 73 45 54 54รู้สึกว่างวดนี้จะติดดับเยอะมากเนาะ57 75 56 65ชุดแรกดับอยู่1 2 3 4 5 6 7 7คู่ชุด2ดับอยู่56 56 65 57 75 59 95 59 95เลขดังเนาะดังทุกงวด67 76 69 96 79 97นะชุด2ดับอยู่1 2 3 4 5 6ประมาณ6 7 7ชุด ตัดดับแล้วเป็นที่เรียบร้อยต่อไปเราจะเน้นท่านผู้ชม เน้นในงวดนี้ รู้สึกว่าจะชน4นะนี่4 4แล้วก็4ดังนั้น ถ้าเน้น4ในหลักหน่วย 4ในหลักหน่วยตอนนี้เหลือแค่ นี่ท่านผู้ชม2คู่ คือ 94 กับ 64 ถ้า4จะมาหลักหน่วยล่างนะ แล้วก็ มี6มี6 6 8 8ไม่มี 9 0 2อันนี้ที่ติ๊ก จะเป็นชุดเลขเด่นล่างนะที่นำมาเน้นนี่ชุดนี้กับชุดนี้ ที่จะนำมาเน้นในชุดสรุปนี้ ชุดแรก ต่อไปชุด2ไม่มี8เป็น0เป็น2เป็น1 4เหลืออยู่2คู่ มี3นี่1 9ก็มีชุดนี้6ก็มีอ่ะ ไม่มี5 5เดี๋ยวนะ5ต้องติด5ติดดับดับสนิท อันนี้ไม่เอาแถวนี้ไม่เอา อ่ะเดี๋ยว เน้นสุดในงวดนี้มี94 94กับ64นี่ท่านผู้ชม หลักหน่วยคิดว่าน่าจะเป็น เลข4ถ้าเลข4ไม่มาเดี๋ยวนะ นี่ท่านผู้ชมหลักหน่วย901ในงวดที่แล้ว ชุดนี้เข้านะ ชุดนี้ไม่เข้า แต่หลักหน่วย ตกเลข4ดันมาเข้าเลขนี้ที่งวดที่แล้วไม่เข้า เดี๋ยวเน้นให้ชุดนี้ก่อน เน้นไป2คู่ แล้วก็ นี่ก็เน้นเหมือนกันนะแต่ไม่ได้วงให้เพราะว่าไม่ได้เน้นมาก แต่แถว5ไม่เน้นให้นะท่านผู้ชมติ๊กให้เฉย ติดคู่ดับ ติดตัวดับ ดับทั้ง2ชุดเลย เลข5กับเลข7ในงวดนี้5กับ7ตัดทิ้งเลยดีกว่าเนาะท่านผู้ชมแถวนี้ ดับสนิท ไม่เอาเลย งวดนี้5เราไม่ส่งเข้าประกวด อ่ะ ถ้า เลข4ไม่มาหลักหน่วยล่าง แต่เป็นชุดนี้ที่จะมา ก็จะเป็น ชุดนี้ท่านผู้ชม 9 1 3 5แล้วก็ กันไว้เลข4เผื่อเลข4จะมาหลัก10ก็จะจับใส่ในชุดนี้ก็จะเป็น 99 90 91 19 10 11 39 30 31 59 50อุ้ย เลข5ไม่เอานะเลข5 5ไม่เอาติดดับ นี่ 9ออกทั้งตรงนี้ไปเลยเดี๋ยวจะได้ไม่ต้องนำมาใช้อีก 49 40 41ชุดนี้ท่านผู้ชมถ้าเลข4จะไม่มาในหลักหน่วยล่างนะ เนี่ย เพราะว่า2สูตรนี้ไม่ชนงวดที่แล้วสูตรนี้ไม่มาสูตรนี้มา เพราะว่าเลข4มันติดสูตรนี้ ที่งวดที่แล้วอ่ะเขาไม่มา แต่มาสูตรนี้ 99 90 90 91ดูก่อนว่าสูตร ชุดไหนมันติดเลขดับไหม ไม่ได้ติดเลขดับ เน้นให้ในชุดนี้ เป็น 6 คู่ ตรงนี้ เน้น 6 คู่ เน้น 39 39 30 31 49 40 41 6 คู่ คู่นี้ก็ติดตรงนี้นะนี่ติดตรงนี้ 90 91 ติดในชุดที่เราจับอยู่แล้ว นี่ 19 ก็ติดอยู่แล้วนี่ 19 10 11 นี่ติดอยู่แล้วติดในชุดนี้ แต่จะมีเพิ่มเฉพาะ 6 คู่นี้ นี่นะ 39 39 30 31 ก็ติดคู่นี้นะ นี่ติดในชุดนี้ แต่จะมีเฉพาะตรงนี้ท่านผู้ชมเนี่ยที่ หลักหน่วยล่างในงวดนี้ที่ติดเลข 4 แต่ถ้าเลข 4 ไม่มา ในหลักหน่วยล่างก็จะเป็น 901 ซึ่ง ถ้า 901 มาก็จะมีชุดที่เน้นให้ก็มีนี่แหละ 39 30 31 นี่ 39 30 31 แล้วก็ 49 40 41 เน้นงวดนี้เป็นเลขคี่ หลัก10ล่าง มาดูกัน เด่น 9 กับ 3 9 กับ 3 จะมาไหม ซึ่งเลข 3 นี่อีกนิดนึงท่านผู้ชม เลข 3 ติดกับ ชุดนี้นะนี่ เลขคี่ หลัก10เลขคี่เด่นเป็น 6 9 3 แต่คิดว่าน่าจะเป็น 9 กับ 3 น่าจะมา ซึ่งเลข 3 อ่ะติดกับชุดนี้นะ เด่นล่างชุดที่ 6 ติดเลข 3ถ้า 3 มาก็นี่แหละท่านผู้ชม 3 มาก็จะเป็น 39 30 31 3 คู่นี้ 34 ไม่ได้ 34 ติดดับ นี่ คู่นี้คู่นี้ ถ้าไม่มาก็จะเป็นคู่นี้คู่นี้ ถ้า 3 คู่นี้ไม่มาก็จะเป็นคู่นี้คู่นี้นี่ท่านผู้ชม 2 ตัวล่างในงวดวันที่ 16 กรกฎาคมนี้ท่านผู้ชม มาดูว่าจะมาตามที่วิเคราะห์หรือไม่เนาะในงวดนี้ งวดที่แล้วก็เด่น4นะแต่4ไปเข้าบนเสียดาย แต่ว่ายังไงก็จับไม่เข้าอยู่ดี เนี่ยงวดที่แล้ว เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดู นี่ หน่วยล่าง แล้วก็แถวเนี้ย หน่วยล่าง มี1นะแต่ว่าไม่มี9หลัก10ในชุดเนี้ย เข้าเลข9ถ้าจับก็จะเป็น91งวดที่แล้ว ชุดนี้ไม่เข้า เข้าชุดนี้ ส่วนงวดนี้901นะ ถ้า ให้เด่นในงวดนี้ท่านผู้ชมเด่นล่างก็จะ ให้เด่น ให้เน้น3กับ4นะ ให้เน้นสูตร เด่นล่างสูตร6เป็นหลักคือ3กับ4ใครชอบ3ก็จัดแถว3ใครชอบ4ก็จัดแถว4ถ้าใครเลือกไม่ได้ก็จัดไปทั้ง3แล้วก็4ส่วนหลักหน่วยนี่จับตาไว้ที่ชุดนี้901นะ สรุปเป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ชม16กรกฎาคมนี้ ก็สุดท้ายนี้เน้นย้ำเหมือนเดิมว่าจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันเท่านั้นเนาะ ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โชคดีขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ